Dental Gummy ลูกอมแบบเคี้ยวเพื่อสุขภาพช่องปากที่ดีของคุณ นี่คือเด็กชาย A และนั่นคือเด็กชาย B เด็กชาย A ชอบรับประทานลูกกวาดธรรมดา ส่วนเด็กชาย B ชอบรับประทาน Dental Gummy เรามาดูฟันของพวกเขากันเลยค่ะ ถ้าเป็นคุณ คุณอยากมีฟันแบบไหน แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นแบบเด็กชาย B เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับฟันของเด็กชาย A เราไปดูกันเลยค่ะ
จากฟันของเด็กชายเอนะครับเราพบหินปูนจำนวนมาก ซึ่งมีสาเหตุมาจากการสะสมกันของแบคทีเรีย โดยถ้าหากเราแปรงฟันได้ไม่ถี่ถ้วน นั่นจะนำไปสู่หินปูนในท้ายที่สุดนั่นเองครับ และจะยิ่งพบมากนะครับในบุคคลที่มีการใส่อุปกรณ์ดัดฟัน หรือว่ารูปฟันที่ผิดปกติไป ซึ่งอาจจะฟังดูเป็นเรื่องไกลตัวมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิด เพราะนั่นจะนำไปสู่ปัญหาในช่องปากอย่างโรคฟันผุหรือว่าโรคปริทันต์อักเสบครับ จากข้อมูลของกรมอนามัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่งชี้ว่าผู้คนมีปัญหาช่องปาก หรือว่าฟันผุมากถึงร้อยละ ห้าสิบสี่จุดเก้าเจ็ด และยังมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมล่ะครับ ว่าปัญหาหินปูนในช่องปากเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดครับ
พวกเราจึงต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ลูกอมแบบเคี้ยว ที่มีความสามารถในการยับยั้งแบคทีเรีย และลดคราบหินปูนในช่องปากได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
จากปัญหาคราบหินปูนที่เราได้พูดกันไปก่อนหน้านี้นะครับ แน่นอนว่าเราเนี่ยเล็งเห็นถึงมัน เราจึงได้พัฒนาเป็น Dental Gummy ที่มีองค์ประกอบหลักเลยคือใบหม่อนและเปลือกเมล็ดกาแฟอาราบิก้าครับ แน่นอนว่าพืชทั้งสองชนิดนี้เนี่ยเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และยังไม่ค่อยจะมีมูลค่ามากนักเลยครับในทางเศรษฐกิจ เราจึงได้นำพืชทั้งสองชนิดนี้นะครับ มาพัฒนาเป็น Dental Gummy ที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งแบคทีเรีย และยังสามารถลดคราบหินปูนได้ด้วยครับ ด้วยองค์ประกอบที่ต้นทุนต่ำ เราจึงสามารถยกระดับ และก็เพิ่มมูลค่าของพืชทั้งสองชนิดนี้ได้ครับ นอกจากนี้ในอนาคตเนี่ยเรายังมีเป้าหมายที่จะเข้าไปสู่ตลาดผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพช่องปากอีกด้วยครับ
และทั้งหมดนี้คือ Dental Gummy ผลิตภัณฑ์ลูกอมแบบเคี้ยวที่ไม่ใช่แค่ขนม
แต่เป็นนวัตกรรมที่ช่วยดูแลคราบหินปูนในช่องปาก
อีกทั้งยังสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ และเติมเต็มรอยยิ้มให้กับทุกคนด้วยครับ